ดีนะคะเพื่อนๆค่ะสวัสดียามเช้านะคะ เช้านี้เมย์ก็พาเพื่อนๆนะคะเลาะมาข้างหมู่บ้านนะคะ ชมบรรยากาศนะคะ ท้องฟ้าครึ้มเลยนะคะ เมย์ก็เลยไม่กล้าออกไปไหนไกลเลยนะคะ เอาแค่ข้างหมู่บ้านนี้นะคะเพื่อนๆค่ะทุ่งนานะคะเลาะทุ่งนาหน้าหมู่บ้านกันนะคะ ก็ วันนี้ก็วันพฤหัสแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มีความสุขทุกที่โชคดีทุกเวลานะคะสุขสันต์วันพฤหัสนะคะเพื่อนๆค่ะไปชมทุ่งกันต่อกับเมย์นะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ ก็เป็นอีกเช้าหนึ่งนะคะ ที่เมย์ก็จะพามา <laughs> เลาะทุ่งกันนะคะนี่นะคะโอ้โหข้าวเขียวสวยแล้วนะคะ ทุ่งนี้ก็ไม่ได้มา น่าจะเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์เนาะที่ไม่ได้ออกมามาวันแรกที่กลับ จากอ่างทองมานะคะ วันสองวันแรกเนาะก็ได้มาก็ยังเป็นต้นเล็ก ๆ อยู่เลยนะคะ ตอนนี้โอ้โหนี่นะคะเนี่ย ทึบเขียวขจีเลยนะคะ ก็บรรยากาศยามเช้า ก็ไม่มีแดดนะคะเพื่อนๆค่ะทุ่งนา <laughs> ยามเช้าแดดไม่มีนะคะ ก็ดินแฉะเลยนะคะนี่นะคะฝนตกทุกวันนะคะนี่หญ้าขึ้นรกไปหมดเลยนะคะนู่นแปลงนู้นรกไปหมดเลยนะคะ นี่ก็เป็น ทั้งดงอ้อยดงกล้วยแล้วก็ตาลด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ทุ่งนี้นะคะ ก็นี่พระอาทิตย์เริ่มแย้มแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เริ่มมีแสงแล้วนะคะหนูนะคะ เริ่มคลายตัวจากเมฆแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มาสูดอากาศทุ่งนายามเช้าบ้างนะคะ <laughs> ก็ไปวัดกันหลายวันแล้วนะคะ ไปเลาะวัดกันหลายวันแล้ววันนี้ก็ มาเลาะธรรมชาติทุ่งนาบ้างนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มาชมธรรมชาติทุ่งนายามเช้ากันบ้างนะคะ ก็เสียงนกเสียงกานะคะ ตามประสา ทุ่งนาแล้วก็ป่าอ้อยนะคะ <laughs> ตรงนี้ก็ ยกล่องไว้แต่ก็ไม่ได้ลงอะไรนะคะ ตอนแรกเมย์คิดว่าเขาจะลงปลูกอะไรก็ยังไม่ลง ตอนนี้ขึ้นรกเลยนะคะผักบุ้งผักบุ้งเต็มเลยนะคะนี่นะคะ ยอดผักบุ้งเยอะเลยนะคะ แต่มันรกเมย์ไม่กล้าเดินเข้าไป เก็บค่ะ ทางก็เละด้วยช่วงนี้ เพราะว่าฝนตก ฝนตกนะคะ เมื่อกี้เมย์เห็นผักอะไรนะที่เขาทานกันได้งามมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะเด็ดมูเมย์เคยเด็ดไปผัดไฟแดงนะคะ ตอน ที่อยู่หลังหมู่บ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ ทำผัดไฟแดงอร่อย ผัดไฟแดงอร่อยเดี๋ยวเย็นนี้นะคะ เมย์ก็จะเอาไปผัดให้ลูกกินเล่น <laughs> เพราะว่าเราจะทำเมี่ยงปลาทานกันเย็นนี้ ก็เลยเดี๋ยวเอาผักอันเนี้ยผักเขาเรียกผักอะไรเมย์ไม่แน่ใจนะคะ แต่โอ้โหยอดสวยมากเลย กินเหมือนผักบุ้งไฟแดงเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะเด็ดไปผัดให้ลูกกินกินเล่น <laughs> กินเล่นเด็กๆที่บ้านชอบทานผักกัน <laughs> ต้องมีผัดผักอะไรทุกวันนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศนะคะยามเช้า ทุ่งนานะคะดงตาล ก็เหมือนฝนจะแบบ ย้อยนะคะเมย์นี่โอ้โหฟ้าตรงนู้นสวยมากๆเลย ดูด้วยตาเปล่านะคะ มันเป็นเกล็ดนะคะเพื่อนๆค่ะ ฟ้าเริ่มจะใกล้เปิดแล้วนะคะ จะเปิดแล้ว7 โมงกว่าแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เกือบใกล้ๆจะ7 โมงครึ่งแล้วเพราะตอนเมย์ออกมา7 โมงฝ่านิดๆหนึ่งก็รอลูก <laughs> รอลูกไปทำงานก่อน ว้าวยอดกระถินนะคะเพื่อนๆ โอ้เมย์อยากเด็ดจังเลยเนี่ย นะไปกินกันน้ำพริกเนาะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ไม่ได้เตรียมถุงเตรียมอะไรมาด้วย <laughs> แต่ มันมี เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีตรงทางที่จะเข้ามันมีอีกหรือเปล่า เด็ดไป ใส่ตะกร้ารถ พอดีมีแจ่วนะคะ มีแจ่วปลาร้า <laughs> คนจีนนะคะ แต่ชานชอบทานแจ่วทานแจ่วปลาร้าด้วยนะคะ นี่บรรยากาศว้าวฟ้าใกล้เปิดแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะไป ฟ้าเริ่มขยายตัวแล้วนะคะ ไปถึงแค่ตรงนี้ น่าจะพอแล้ว เดี๋ยววันไหนแดด ไม่ตกตอนเย็นมันชอบตกตอนเย็นเมย์จะไป สวน ไปชมสวนฝรั่ง ของคุณอะไรนะป้า เมย์ก็ลืมแล้วแกบอกอยู่นะคะ ป้าอะไรไม่รู้นะเขาใจดี ป้าแมวป้าแมว แกก็ให้เมย์แบบไปเดินดูได้นะคะ โอ้ยหญ้ารกเลยนะคะนี่นะคะเพราะช่วงนี้ฝนตกนะคะเขาก็ไม่ได้ออกมาทำอะไรกันนะคะ ก็รกแบบธรรมชาตินอกจากมีนานะคะ นานี้เขาดูแลดีมากๆเลยนะคะนี่นะคะ เจ้าของบ้านนู้นนะคะ กระต๊อบหลังนู้น แต่แกบอกว่าอย่าเดินไปด้านนู้นเพราะว่าหมาดุนี่นะคะเขาก็ตัดอ้อยมา อ้อยของแก มานั่งแบบไอ้นี่กันอยู่ตรงนี้นะเขาเรียกอะไรหีบไหมหีบอ้อยไหม นี่ก็มานั่งทำกันใต้ต้นไม้นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ว้าว <laughs> ตรงนู้นรกมากเลย แปลงนู้นรกมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็บรรยากาศนะคะ นี่มีว้าวมีดักปลาด้วยนะคะนี่นะคะ มีรอบดักปลาด้วยตรงนี้ ก็น้ำเป็นสีน้ำตาลเลยนะ ฝนตกนะคะเพื่อนๆค่ะ ฟากนู้นก็เป็นทุ่งนะคะเพื่อนๆค่ะฟากนู้นก็เป็นทุ่งนานะคะ ลองเลาะไปนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวไว้วันไหนฝนตอนเย็นฝนไม่ตกจะเลาะเพราะว่าสวนป้าแมวเราจะไปชมพระอาทิตย์ตกดินมันจะสวยนะคะ ตรงสวนป้าแมว ว้าวเพื่อนๆค่ะ ยอดผักบุ้งงามมากเลยค่ะ <laughs> หาอยู่หากินแบบบ้านๆนั่นนะ เก็บไปกินได้เลยนะคะผักบุ้งนานะคะเพื่อนๆนี่ ยอดนี่นะคะเพื่อนๆค่ะนี่ เมื่อวานเห็นพี่พัดเก็บ <laughs> เห็นพี่พัดเก็บ ไปผัดไฟแดงได้นะคะผักบุ้งนา แต่เมย์ไม่มีอุปกรณ์มานะคะ เดี๋ยววันหลังต้องมีถุงพกมาด้วยแล้วนะคะ นี่นะคะ ว้าวพระอาทิตย์เริ่มส่องแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เริ่มส่องแล้ว เริ่มจะมีแดดแล้วนะคะ ยามเช้า ก็บรรยากาศสดชื่นนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มีเขาคงไม่เดินไปไกลนะคะ แปลงนานู้นก็เริ่มลงแล้วนะคะ นานู้นนู่นสวน ยายแมวไปทางนู้นนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปด้านนู้น ก็บรรยากาศ ทำสวนทำนี่กันนะคะเพื่อนๆค่ะมีต้น ขนุน นี่เมย์เจอดอกรักนะคะเมื่อวาน <laughs> ไปปั่นเจอข้างทางนะคะนี่วันนี้เจอตรงนี้นะคะ นี่ถ่ายดอกรักหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายนะคะ นู่นไปสวนที่แมวไปทางด้านนู้นนะคะสวนฝรั่งนะคะเดี๋ยววันหลังเมย์ค่อยมาเดินนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็กลัวฝนตกเหมือนกัน นาตรงนี้ก็เริ่มลงแล้วนะคะ แต่รกนะคะปกติเมย์จะเดินเข้าไปถ่ายตรงสันนี้ได้ แต่ว่าตอนนี้ไอ้นี่มากเลยนะคะ <laughs> มันแฉะค่ะ ดินแฉะเละมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ คงไม่เดินออกไปนะคะพามาส่องหรอ นู่นนู่นเป็นดงตาลนะคะ ดงตาลเลยนะคะนู่นนะถ้าเมย์ไปสวนยายแมวป้าแมวได้นู่นนะจะเลาะไปเห็นดงตาลด้านข้างในนู่นชัดมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวให้ฝนมันหายทิ้งช่วงก่อนนะคะ ช่วงนี้ฝนยังตกชุกอยู่ยังไม่กล้าไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็พาเลาะส่องธรรมชาติ <laughs> บรรยากาศนะคะสวนไร่นาของชาวบ้านยามเช้านี่นะคะ ก็ ขนุน ดกเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ต้นนี้ต้นเล็กแต่แบบมีลูกหลายลูกเลยนะคะ ดูนะคะเนี่ย โอ้โห ก็ของชาวบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะสวนชาวบ้าน โอ้เป็นเกือบเป็นสิบลูกเลยนะคะซ้อนๆกันอยู่ ก็บรรยากาศเช้านี้ที่ข้างหมู่บ้านนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเอ็มเมย์กล่าวขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ